นายณภัทรเผย นิสัยนางเอกดังหลังคบยกเป็นหญิงที่ดีที่สุด นายณภัทรเปิดใจประกาศเลิกใบเฟิร์นแล้ว ขอถอยมาเป็นเพื่อนกัน เป็นอะไรที่น่ารัก เราไม่ได้โกรธเกลียด และมีความหวังดีมอบให้กัน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หกเจ็ด พระเอกดังนายณภัทรได้เปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังมีกระแสข่าวลือรักร้าวออกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ท่ามกลางการคาดการณ์สาเหตุของปัญหาที่หลายคนโยงไปถึงหมูพิมพกา คุณแม่ของฝ่ายชายนายณภัทร ทั้งนี้นายณภัทรได้เปิดใจว่า ขอบคุณทุกกำลังใจและอยากให้ทุกคนฟังจากปากตน เพราะหลายคนได้รับผลกระทบทั้งครอบครัวตัวเองและครอบครัวของใบเฟิร์นด้วย จึงอยากจะออกมาชี้แจงว่าจากสิ่งที่เป็นข่าว ตนและใบเฟิร์นได้ทำความเข้าใจและทบทวนก่อนถอยมาเป็นเพื่อนกัน เป็นอะไรที่น่ารัก เราไม่ได้โกรธเกลียด แต่มีความหวังดีมอบให้กัน เมื่อถามถึงสาเหตุหลักๆของการแยกทาง นายณภัทรกล่าวว่าเรามีงานและต้องทำหน้าที่ เหมือนมีข่าวออกไป หลายคนจะมุ่งไปที่แม่ ทุกอย่างเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเอง ไม่ต้องโทษใครเลย ตน balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเอง ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเขาทั้งสองคนด้วยนะคะ ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังมีความหวังดีให้กัน ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะทางทีมงานของเราก็ขอส่งกำลังใจให้กับนายและใบเฟิร์นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ